สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับช่อง DNN family Land ค่ะ วันนี้นะคะเรามีที่ดินสวยๆมานำเสนอค่ะ ขนาดเนื้อที่ เก้าสิบหก ตารางวานะคะ อยู่ในหมู่บ้านปาริชาตค่ะอำเภอเมืองปทุมธานี จังหวัดปทุมธานีนะคะ อ่าตอนนี้นะคะเราก็อยู่หน้าที่ดินเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปดูรายละเอียดกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้างค่ะ ไปกันเลย ในส่วนของตรงนี้นะคะก็จะเป็นถนนนะคะหน้าหมู่บ้านค่ะ หมู่บ้านของเราชื่อหมู่บ้านปาริชาตนะคะ อยู่ตรงถนนเส้น สามสี่ห้า นะคะ นนทบุรีบางบัวทองค่ะอำเภอเมืองปทุมจังหวัดปทุมธานี ตรงนี้ก็คือหน้าปากซอยนะคะ เข้าไปซอย เอ ห้าสิบหก ก็จะเจอที่ของเราเลยนะคะ เข้ามานะคะที่ดินจะอยู่ด้านขวามือเลยค่ะ จะมีป้ายติดไว้นะคะ ก็เป็นแปลงนี้เลยค่ะที่เราชี้อยู่นี่เองนะคะ แนวเขตนะคะของเราก็จะเริ่มจากตรงนี้เลยนะคะ ซึ่งจะมีเสาไว้ค่อนข้างชัดเจนนะคะ หมุดของเราจะอยู่ตรงข้ามกับเสาของแปลงข้างๆเลยนะคะ ที่ดินของเรานะคะมีขนาดเนื้อที่ เก้าสิบหก ตารางวานะคะ หน้ากว้างประมาณ สิบหก เมตรถึง สิบแปด เมตรนะคะ ส่วนด้านหลังนะคะก็จะชนกับต้นไม้ด้านหลังเลยนะคะ ลึกประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง เมตรนะคะ เพราะว่ารูปแปลงไม่ได้เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า ตรงนี้ก็จะเป็นถนนคอนกรีตนะคะ ค่อนข้างกว้างเลย มีไฟฟ้าประปาผ่านหน้าที่ ส่วนแนวเขตอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็คือฝั่งด้านซ้ายมือถ้าหันหน้าเข้าที่นะคะ จะมีทั้งหมดสองหมุดนะคะ ก็คือเริ่มจากกำแพงแล้วก็ไปจนสุดกำแพงฝั่งด้านโน้นเลยนะคะ แล้วก็ลึกเข้าไปนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นรูปแปลงให้ดูนะคะ ว่าเป็นลักษณะประมาณไหนนะคะ ที่ดินปัจจุบันของเราก็จะถมไว้นะคะ เสมอถนนเรียบร้อยแล้วเนาะ หันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้นะคะ ในส่วนของเรื่องราคานะคะ ตั้งไว้ที่ สองจุดสี่ ลบนะคะ ฟรีโอนค่ะ ท่านไหนนะคะที่สนใจจะทำที่อยู่อาศัยติดต่อได้ตามช่องทางด้านบนเลยค่ะ